ศาลอาญารัชดาภิเษกอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำ ซึ่งอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติรวม 13 คน จากเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อปี 2552 ที่มีเป้าหมายขับไล่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานจากฝ่ายโจทก์และจำเลย เห็นว่าการชุมนุมดังกล่าวแม้จะอ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่มีลักษณะก่อให้เกิดความวุ่นวายทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ และเข้าข่ายฝ่าฝืนการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงข้อหามั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป เพื่อให้เกิดความไม่สงบในบ้านเมือง ศาลจึงพิพากษาให้จำคุก 5 แกนนำหลัก คนละ 4 ปี 4 เดือน โดยไม่รอลงอาญา ได้แก่ นายวีรการมุสิกพงศ์ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ นายแพทย์เหวงโตจิราการ นายอดิศรเพียงเกษ ขณะที่จำเลยบางรายถูกตัดสินจำคุก 4 เดือน ลดโทษให้1 ใน 3 เนื่องจากไม่มีหลักฐานเพียงพอ ภายหลังคำพิพากษาศาลอนุญาตให้จำเลยทั้ง 5 รายที่ถูกตัดสินจำคุก สามารถยื่นคำร้องขอประกันตัวในชั้นอุทธรณ์รายละ 200,000 บาท โดยศาลจะพิจารณาเป็นรายกรณีตามเหตุผลความจำเป็นและพฤติการ คดีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคดีเก่าทางการเมืองที่ลากยาวมานานกว่า 16 ปี นับตั้งแต่เหตุการณ์ปี 2552 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การเมืองไทยมีความขัดแย้งรุนแรง ระหว่างกลุ่มคนเสื้อสีต่างๆ ศาลระบุว่าแม้สิทธิในการชุมนุมจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น นักวิเคราะห์ชี้ว่าคำพิพากษาครั้งนี้อาจกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของการบังคับใช้กฎหมายต่อคดีการเมืองในอดีต โดยสะท้อนว่าศาลยังคงยึดหลักความรับผิดชอบตามพฤติการของผู้กระทำแม้เหตุการณ์จะผ่านมาเป็นเวลานานก็ตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางเพจ Facebook NTVChannel เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ